เอาละครับมาถึงการแจกหนังสือซึ่งเราแจกเป็นประจำในทุกค่ำคืนที่เจอกันแล้วนะครับซึ่งวันนี้ที่จะแจกต้องบอกว่าใครที่ชอบในเรื่องราวของต่างประเทศรอบบ้านผ่านเมืองต่างๆหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์อย่างมากโดยเฉพาะหนังสือกับประวัติศาสตร์เป็นหนังสือพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ Post Book นะครับเล่มนี้จะบ่งบอกถึงเรื่องราวอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นเรื่องของ The Promised Land โลหิตอิสราเอล คือเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของประเทศอิสราเอลเราจะได้รู้ว่าคำตอบที่เป็นมาเป็นไปว่าอิสราเอลคือชนชาติตรงไหนและปาเลสไตน์ที่มีปัญหาเรื่องดินแดนกับอิสราเอลนั้นเพราะอะไรนะครับแล้วสิ่งที่เขาบอกว่าเป็นโลหิตอิสราเอล
ค่ะ อืม ค่ะ
คืออะไรเราจะได้คำตอบแน่นอนว่าความเป็นมาของชนชาติยิวยิวเนี่ยเป็นชาติที่หลายๆคนทราบว่าเป็นชาติที่มีความเก่งโดยเฉพาะในเรื่องของการแสดงในเรื่องของ
อืม
การพาณิชย์การเงินการคลังต่างๆเนี่ยโอ้โหชาติยิวนี้ต้องยอมรับเลยนะครับมหาเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกทุกวันนี้ก็มาจากเชื้อสายยิวกันแทบทั้งนั้นนะครับยิวเขาก็จะมีสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาคือหมวกรูปกลมๆเนี่ยบนกลางศีรษะแล้วก็เครารวมถึงอาหารที่เขารับประทานก็จะเป็นอาหารเฉพาะที่จะซีลมาอย่างดีหรือปิดผนึกอย่างดีอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
kosher meal ที่เขาเรียกเป็นอาหารของยิวนี่เองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไปหาคำตอบได้ว่าโลหิตอิสราเอลเล่มนี้เป็นเล่มที่สี่แล้วนะครับที่คุณจะสามารถค้นหาคำตอบได้เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่จะเข้าใจประวัติศาสตร์ของชนชาติยิวของชนชาติอิสราเอลได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับร่วมสนุกง่ายๆเลยยังไงฮะคุณสีฟ้า
ค่ะ เพียงแค่คุณผู้ชมนะคะ โทรเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง หก นะคะ สี่ สอง หนึ่ง สอง ค่ะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง หก สี่ สอง หนึ่ง สอง ค่ะ สามสายแรกที่แสดงความคิดเห็นเข้ามานะคะ ก็จะได้หนังสือเล่มนี้ไปเลยนะคะ โลหิตอิสราเอลเนี่ยค่ะ
กับเป็นอีกหนึ่งเล่มที่อยากให้คุณได้เป็นเจ้าของครับไปดูรายชื่อเลยครับผู้โชคดีรับหนังสือโลหิตอิสราเอล The Promised Land นะครับ รายชื่ออยู่ที่หน้าจอณขณะนี้ครับ
ค่ะ ท่านแรกนะคะ คุณณัฐพลค่ะ ฉัตรอุไรนะคะ ท่านที่สองค่ะ คุณยงยุทธลิ้มสืบนะคะ แล้วก็ท่านที่สามค่ะ คุณสรันศรีวิการสถิตนะคะ ก็จะได้หนังสือเล่มนี้ไปเลยค่ะ หนังสือโลหิตอิสราเอลค่ะ